เงินไหลออกจากพนันออนไลน์ปีละแสนห้าหมื่นล้าน ปีละแสนห้าหมื่นล้านไหลออก เพราะว่าไหลออกไปต่างประเทศ
ไหลไปเลยเหรอครับ
ไหลไปเลย ไปแล้วไม่ไปไปแล้วไปรับเลย
เดี๋ยวผมถามท่านนิดนึง ตัวเลขนี้ท่านเอามาจากไหนครับ
เอ่อคืออย่างนี้ เมืองนอกเนี่ยเขามีแดชบอร์ด รู้ด้วยว่าขณะนี้คนไทยเล่นพนันออนไลน์กันกี่คน แล้วใช้เครื่องมือสื่อสารตัวไหนเข้ามาเล่นนะครับ แต่เพียงแต่ว่าไม่สามารถรู้ว่าคนเล่นเนี่ยอายุเท่าไหร่ยังไง เพราะมันไม่ได้มีดิจิทัลไอดีนะครับ แล้วก็เมื่อรู้อย่างนี้เนี่ยเขาก็รู้ว่าอัตราเสียเท่าไหร่ยังไงเท่าไหร่ ก็ประมาณเฉลี่ยนะฮะประมาณเงินฝากเนี่ยฝากก่อนต้องถ้าเล่นเนี่ยต้องฝากก่อนนะไม่งั้นเขาไม่เล่น
ครับ
มีเงินฝากปีหนึ่งประมาณสามล้านล้าน
deposit ที่จะเล่นพนัน
deposit เพื่อเล่น แล้วก็เล่นกันเนี่ยปีหนึ่งห้าแสนล้าน แต่ได้เสียเสียออกไปที่ส่งเงินออกจากนอก เป็นค่าเกมค่าอะไรต่ออะไรเนี่ยแสนห้าหมื่นล้าน
แต่ถ้าแต่ถ้าเป็นอย่างที่ท่านพูดเนี่ย ตัวเลขดุลการชำระเงินเนี่ย
แย่เลยไง
ไม่ถ้าถ้าดุลการชำระเงินแย่เนี่ยทุนสำรองมันต้องลดลง แต่ว่าทุนสำรองเงินตราระหว่างประเทศเราไม่ลดลงนะครับ